สวัสดีเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นการสรุปการเก็บ primogem เพื่อรอน้อง Hu Tao rerun ในสัปดาห์ที่ 5 เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่า มาครับ ในวันนี้เรามาดูกันว่าใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำอะไรไปบ้าง อย่างแรกก็คือผมได้ทำการเดินสำรวจเพิ่มมานะ ก็ได้ทำการเดินปลดเสานะครับ ทั้งเสา teleport รวมไปถึง dungeon ที่ยังไม่ได้ปลดล็อก ในระหว่างสัปดาห์ rank ผจญภัยผมก็ได้อัพไปถึง 4 เลเวลเลยทีเดียว จากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมมีเลเวลอยู่ที่เลเวล 22 และในสัปดาห์นี้เลเวล rank ผจญภัยผมก็ได้เพิ่มขึ้นกลายเป็นเลเวล 26 ทำให้ตอนนี้ผมได้ปลดล็อกฟังก์ชันชื่อเสียงประจำเมือง quest ระดับตำนาน แล้วก็ได้รับตัวละครอย่างน้องลีเน็ตมาจากกิจกรรมแจกนะครับ ส่วน quest ที่ผมได้ไปทำมาหลักๆเลยก็จะเป็น quest ความหมายของลูพิคอลที่เป็น quest ของลาเซอร์นะครับ แล้วก็ quest Dark Knight Hero ของดิลุก ใครที่ได้เล่นไปแล้วก็คงจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับ ว่าฉากต่อสู้ของพี่แกโคตรเท่
戦いは最もたやすいことだがな。
หลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำ quest สำรวจภูเขาน้ำแข็ง Dragonspine มานะ ทั้ง quest ตามหาพ่อให้ไอเด็กน้อยที่ชื่อโจ แล้วก็ quest ละลายชิ้นส่วนนะครับ บอกเลยว่า quest ละลายชิ้นส่วนนี่นานโคตรๆผมนั่งทำไป 2 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะเสร็จ แถมมอนก็โหดขึ้นด้วยนะ เพราะหลังจากที่ rank ผจญภัยของผมขึ้นเป็นเลเวล 25 ผมก็ได้ไปทำการอัพโลกเป็นโลก 2 ทันที การอัพโลกมันทำให้ของ drop จากมอนดีขึ้นนะ ทั้งปริมาณและก็คุณภาพที่มัน drop ด้วย แต่ว่าก็แลกมากับการที่มอนจะตีแรงขึ้น แล้วก็มีเลเวลที่สูงขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการเก็บของหรือฟาร์มของผมไม่แนะนำให้ดองโลกนะครับ เพราะว่าถ้าดองโลกของ drop มันจะได้น้อยลงนะ ส่วนใครที่สู้มอนไม่ไหวจริงๆ ก็ฟาร์มหาของอัพอาวุธอัพตัวละครไปก่อนนะ ค่อยไปเลื่อนเลเวลโลก อ่ะ หลังจากที่ผมนั่งทำ quest ไปตั้งนานสุดท้ายผมก็ละลายชิ้นส่วนได้สำเร็จ และผมก็ได้ขึ้นไปจุดยอดสุดของเสาที่ลอยขึ้นไปนะ ข้างบนนี้คือสวยสุดๆเลยนะครับ วันนี้เหมือนจะเห็นวิวไปถึงเมืองหลีเย่แล้วก็เมืองซูเมรุเลยมั้ง และอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวก quest ประจำวัน และก็การฟาร์มของทั่วๆไปของผม และสุดท้ายนะครับผมได้ทำการสุ่มตู้ถาวรเพิ่มอีก 10 โล ได้น้องเลลามา รวมแล้วตอนนี้ผมสุ่มตู้ถาวรไป 40 โลนะครับ ผมคิดว่าสุ่มอีกสัก 20-30 โลก็คงจะออกทองแรกแล้ว มาเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรเพิ่มมาบ้าง อย่างแรกครับแน่นอนเลยก็คือ rank ผจญภัยเพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวล 26 นะ ต่อได้สิ่งสำคัญที่สุดใน challenge นี้ primogem ได้เพิ่มขึ้นมา 1,198 ชิ้น ลูกแก้วลุงหรือ Intertwined Fate นะครับเพิ่มขึ้นมา 2 ลูก ทำให้ทั้งหมดที่มีในคลังตอนนี้คือ primogem 7,374 ชิ้นนะครับ ลูกแก้วสุ่ม 13 ลูก แล้วก็ลูกแก้วธรรมดา 1 ลูก ได้ตัวละครเพิ่มขึ้นมา 2 ตัวก็คือน้องลินเน็ตและก็น้องเลลานั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปสรุปการเก็บ primogem ประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ